เคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยโบนะครับวันนี้ ผมว่าก็จะมาแกล้งเพื่อนนะครับ ทุกคน มันไม่ได้ยินนะมันได้ยิน มันก็ไม่รู้นะครับว่าเราแกล้งมันนะครับมันเข้าห้องน้ำอยู่นะครับ ไปเลยครับ มันยังไม่รู้นะ
นี่ครับ
อย่าพูดดังนะครับเดี๋ยวมันได้ยิน ได้ปะ
เรากรีดแล้วนะครับผมแล้วเอาอย่าเลย
สีออก สีออกมาเลยเด้อ
นี่นะทุกคนเนี่ยหลังจากที่มันแกล้งเรานะครับมันที่มันเผาบอกเราไงทุกคน ดู ย้ำสี่เหรอ อ๋อทุกคน
โอ้โห
เกี่ยว
มัน
เดี๋ยวมึงเอ็ดกูปานนี้ดิ
นี่ครับเจ้าของรถครับดูครับดูมันทำ
โอ้ตาย ขดแม่ง
สภาพ โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยโบนะครับวันนี้ ผมว่าก็จะมาแกล้งเพื่อนนะครับ ทุกคนแกล้งคันที่ว่าไอ้ป๊อปที่มันขี่125บังลมครับ
ครับผม
ที่จริงมันไม่ใช่บังลมหรอกครับมันเป็นอะไรวะ
เป็นเครื่องเวฟ125 เครื่อง
เว ฟ 125เครื่องไนท์ไม่ใช่ปะ
ไหน <laughs> บอกดีมูสภาครับ
เรื่องดีมคุณสภานะครับเดี๋ยวผมว่างเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงก็น้องๆที่ถามมาใน TikTok ก็ถามมาเยอะนะครับว่า บอกให้ผมรีวิวรถมันให้ดูนะครับวันนี้ผมก็จะแกล้งแล้วนะทุกคน
นี่ครับอุปกรณ์ครับนี่เราแกล้งมันนะครับเราว่าจะบาดเบาะมันนะครับแล้วก็ให้มันแบบไปซื้อใหม่เพราะว่ามันทำกับพวกผมไปเยอะครับป๊อบครับผม
จะ นี่นะครับ ใช่ครับ อันนี้
นี่ครับดูบ้านครับดูบ้านครับนี่ครับหลังนี้ครับ
นี่ครับบ้านมันหลังมันทุกคนมันเข้าห้องน้ำอยู่นะครับทุกคนตอนนี้นี่มีดนะครับมันก็เราก็ให้ดูไม่ได้นะครับเพราะว่า
ครับผมเหยียบ โดนแบนครับ
มันจะโดนแบนนะครับทุกคน ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามผมด้วยนะครับทุกคน นี่ผมก็มีตะปูนะครับเดี๋ยว จะเข้าไปดูรถมันนี่บ้านมันนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวเข้าไปเอารถมันเลยนะคนอย่าพูดดังนะครับ เดี๋ยวมันได้ยินนะมันได้ยิน มันก็ไม่รู้นะครับว่าเราแกล้งมันนะครับมันเข้าห้องน้ำอยู่นะครับ ไปเลยครับ
ถอยออกมาถอยออกมา
นี่นะครับรถมัน นี่นะมันเข้าห้องน้ำอยู่นะครับเข้าไปเลยไปเลย นี่ครับมันเข้าห้องน้ำอยู่นะครับมันไม่ยินนะครับ พอ ครับ ถ้าเขาทำงานมาลูก
ค่อยค่อยค่อยยู่ออกไป
มันยังไม่รู้นะทุกคน โคตรเบาอ่ะน้องๆ มา โอ้นะ
ออกแล้วก็จะ
งาน นี่นะทุกคนรถมันนะสภาพไม่โคตรเละ เฮ้ย
ล่มล่มล่ม
สภาพแม่งโคตรเน่าอ่ะทุกคนเดือก็เอาอุปกรณ์เรามาเลยไม่พูดซ้ำทำเพลงนะทุกคน ดูบอกมันนะ นี่นะ เบาะมันก็ไม่ได้ล็อกนะทุกคนเลย ก็ เราก็ถอดเบาะออกได้นะมันก็ไม่มันไม่มีล็อกนะดู สภาพแม่งโคตรเน่าไปอะสภาพรถอะ แล้วเราจะมาปาดเลยนะทุกคน ครับเดี๋ยวผมจะกรีดเอามีดกรีดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไม่ให้ดูนะครับเดี๋ยวมันจะกรีดแกนนะครับเดี๋ยวเขาจะกรีดเป็นรอยก่อนนะครับ
ดูครับมันเข้าสู่ความเร็วส้ม
มา เก็บ
ใจเย็นนะ
นี่ครับ
อย่าพูดดังนะครับเดี๋ยวมันได้ยิน ได้ปะ
เรากรีดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเอาอย่าเลยมึงอ่ะเกี่ยวเด้อ
สีออกมาเลยนะสีออกมาเลย
บ่เกี่ยวแต่บ่เกี่ยวเด้อ
มาอันนี้มา
เอาฉีก
สีออกมาเลยเด้อ
นี่นะทุกคนเนี่ยหลังจากที่มันแกล้งเรานะครับมันที่มันเผาบอกเราไงทุกคน ดู นี่ ย้ำสีออกเลย
สีก่อน
มันชอบแกล้งเราใช่ไหมครับทุกคนเลย
ว่าไง
คนที่แกล้งเรามันต้องโดนแบบนี้ สีกแล้วให้มันไปซื้อเอาใหม่นะโอเคครับทุกคนมันก็ยังไม่รู้ตัวนะครับเราก็จะกรีดไปเจนเย็นนะครับกรีดไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบนะมันก็ไม่รู้นะ นี่ดึงแบบนี้ทุกคนต้องดึงแบบนี้ขย้ำแบบนี้อย่างนี้ ดูดิดู อะไรนี่โคตรเกิดอ่ะโอ้โหทุกคนดูอะไรนี่ถ้าแบบนี้ เขียนชื่อมันเลยก็ได้นะทุกคนเออนี่ กรีดดู ไม่ต้องรีบนะมันยังไม่รู้ตัวนะทุกคน ทำไปเรื่อยเลย มาดู ไอ้เชี่ยบอกโคตรกาวอะไรเนี่ยมีฮอตอันนี้อะไรเนี่ย
ผ้า
ผ้าอะไรเนี่ยโอ้โหผ้าขี้ริ้วไอ้สัตว์ งัดขึ้นมาเลย ขาดนะทุกคนดู อันนี้ก็มีสเตปเปิลเย็บนะ เบาะมันเป็นเบาะอะไรครับเบาะเวฟร้อยใช่ไหม
ครับผม
น่าจะเป็นเบาะเวฟร้อยนะครับทุกคน
อยู่บ่อเชง
เบาะเชงนะครับเดี๋ยวผมทำเป็นเชงกว่าเดิมนะครับ
<laughs> อ้าวมีเองดึงออกเลยปะ
ตอนดึงก็ต้องทำแบบนี้นะครับ นี่ดึงแบบนี้ ดึงแบบนี้ต้องดึงแบบนี้ นี่แหละครับผลของการแกล้งครับมันเผาเบาะเราใช่ไหมครับ ต้องดึงแบบนี้นะ อ๋อแน่นนะวะ
สีออกเลย
เดี๋ยวงัดอันนี้ออกก่อนนะครับนี่งัดอันนี้ดู นี่แหละครับนี่แหละครับ มันแกล้งเราไปเยอะนะครับ งัดแบบนี้ ใครที่ชอบแบบคลิปแบบที่ว่าแกล้งคนอื่นนะทุกคน ก็เม้นมาได้นะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะแกล้งคันแดงนี้นะคน
อู้เกิน
ถ้าคลิปนี้คนดูถึง 20,000 คนนะครับเดี๋ยวผมถอดล้อคันแดงโยนลงน้ำให้ดูเลยเดี๋ยวผมขี่รถคันแดงลงน้ำเลยครับทุกคน เป็นเสี่ยอี้นะครับทุกคน ดันช่วยหน่อยนะครับเดี๋ยวถ้าคนดูถึง 20,000 นะผมขี่รถเสี่ยอี้ลงน้ำเลยครับ
Okay.
ทำจริงนะครับอันนี้ก็ไม่ได้พูดเล่นนะครับผมก็ทำจริงนะครับ ก็คนจริงอยู่แล้ว เสี่ยโบนะครับ
Wow.
นี่นะครับดึงออกมาแบบนี้เลย เหยียบแบบนี้ต้องใช้เท้าเหยียบเท่านั้นนะครับนี่ครับ แล้วก็ดึงแบบนี้นะ ดึงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับแล้วก็ทุกคนขยะนะทุกคนทิ้งแบบนี้ ทิ้งแบบนี้เตะด้วยนี่ โอเคครับเดี๋ยวพอไว้ก่อนเดี๋ยวดูรอมันออกมานะทุกคน ซื้อให้มันนะ
อ๋อบักสัตว์
โอ้ทุกคน
โอ้โห
เกี่ยวตัวแบบ
เฮ้ย
ลงมาพอดี
ว่า
โอ้ยเศร้าเศร้า
อ๋อ อ๋อ
เกี่ยวครับ
โอ้
พิมพ์ไทยครับเฮ็ด
ยังเอายังหนาโว้
โอ้
นี่เหรอที่นี่ฮะ
โว้กินเอา
เจ๊กูคือ
ผมบอกเกี่ยวเด้อ
นะครับไม่ทำนะครับ
ผมบอกเกี่ยวเด้อ
กูไม่ขี่ข้าวเดียวมึงเอ็ดกูปันนี่ดิ
ได้เฮ็ดเนาะ
เดี๋ยวเจ้าของรถครับดูครับ
โอ้ตาย
ดูตอนมึงทำ
เดี๋ยวนะ
ขดแม่ง
สภาพรถโคตรเน่าเต๋อทุกคนดู
เว้ยเอ้ย
ดู
แย่
เบิ้ง นี่ครับเนี่ย กินแล้วให้มันซื้อใหม่นะทุกคน
ตายเครื่องกูยังไม่ทำเลยกูยังไม่ซื้อบ่อยอีก
อย่างโง่ทุกคน
เย็ดแม่
นี่แหละครับ
ดราม่าแล้วครับเดี๋ยววันนี้ครับ
หลังจากที่โดน
โอ้
คนที่ทำเรากับเราแบบนี้มันต้องโดนแบบนี้นะทุกคน ดูไว้นะครับ
ฉีกเลยฉีกเลยอย่าไปหยิบไว้ดึงเลยเนี่ยดึงเลยเนี่ย
มึงก็
มันจะซื้อใหม่แล้วนะครับ
เอา
โอ้
นึกออกไหม ต้องดูแบบนี้นะครับ โอ้
เก็บไว้ดึงออกเลย
ต้องฉีกครับฉีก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 
ดึงออกดึงออก
คนดูครับผมจะให้มันซื้อคืนให้ผมนะครับ
ก็ไม่ซื้อนะครับก็ไม่ซื้อก็ไม่ซื้อ นี่สภาพรถโคตรแตก
เอา ดึงออกอีก
โอ้
คนลากครับรถคันนี้ครับ
โคตรลาบครับ
อันนี้แม่งลากสุดในสำนักนะครับผมวันนี้ครับ
ดูดูดู
ดูครับไปหักร้องไห้แล้วครับทุกคน งอนแล้วร้องไห้แล้วครับ
เฮ้ย เย็ดแม่
ก็ทำแล้วก็ให้มันซื้อใหม่นะมันก็ แล้วแต่มันนะครับก็ทำแล้วก็
เพราะว่ามันเคยทำเราไปเยอะครับมัน
เก็บเอานะครับ มันเคยแกล้งเรานะครับมันเคยเผาเบาะเรานะครับ
เคยแกล้งเราไปเยอะนะครับนี่ครับดูหน้าไหมครับดูหน้าเลยครับดูหน้าเลย
จะร้องไห้แล้วครับทุกคน
ไม่เป็นไรครับพอดีว่าก็มีตังค์อยู่นิดเดียว
ฝนกำลังจะตกนะครับทุกคน ต่อไปจะให้คลิปทำคลิปแกล้งใครก็เม้นใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่อยากเห็นคันนี้รีวิวก็เม้นใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับ ตอนนี้กำลังทำเครื่องอยู่นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับผม